สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้เป็นการบันทึกslipเงินเดือนรหัส PSLIP 2นะคะ เรากลับมาที่โปรแกรมนะคะ เราจะมา search เมนูเป็นรหัส PSLIP 2ค่ะ กด Enter ค่ะ เราเข้ามาที่ใบแจ้งยอดเงินเดือนแบบ 2เรามาเปลี่ยนเดือนนะคะเป็น 022558 บันทึกรายละเอียดเสร็จแล้วเรากดปุ่มโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ เราจะ Export ออกมาเป็นไฟล์นะคะ ชนิด RPE Year Sheet เรามาเลือกไฟล์ Export เป็นชื่อนี้ถูกต้องแล้วนะคะ เรากดปุ่ม Back และกดปุ่ม Print นะคะ เราก็จะได้slipเงินเดือนของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ค่ะ เป็นตามนี้เลยนะคะ อันนี้รวมเงินได้ 5 ของนางสาวสุขใจเก่งมาก รวมเงินได้ 50,000 บาท เงินหัก 3,679.725 สุดเงินได้สุทธิเป็น 46,320 บาทจุด75 สตางค์ และมีคนที่นายดีจริงแน่นอนตามนี้นะคะ แล้วก็นางสาวงามดีงามจริงดีพร้อมด้วยค่ะ อันนี้เป็นอันเสร็จ การดูเรียบร้อยเรากดปุ่ม F10 ออกนะคะ เรากดปุ่ม Cancel ค่ะ เราจะกลับมาที่หน้าจอหลักเป็นอันเสร็จการพิมพ์รายงานslipเงินเดือนแล้วนะคะ